โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft นะครับ เอาชีวิตรอด เอาชีวิตรอด ไดโนเสาร์นะครับ นะครับไดโนเสาร์เฮียเฮ้เฮ้ จากครั้งที่แล้วที่เราเจอ นี่นี่คือที่เก่า เชยแล้วกูมาเกิดตรงนี้ มาวนไว้ทำไมเอาเอาเอา โอ้ลูกแมงมดแมมแมมมอสลูกแมมมอส ลูกแมมมอสจะ อย่างนี้แหละ โอ้เดี๋ยวแม่มันกดเดี๋ยวแม่มันกด เฮ้ยแม่ไม่เห็นด้วยว่ะ โคตรสุดยอดเลยแม่ไม่เห็นด้วยแม่ไม่เห็นด้วยแม่ไม่เห็นด้วย แม่นิสัยไม่ดีเลยไม่เห็นลูกโอ๊ย เฮ้ยเฮ้ย ดูเหมือนมันจะสู้นะมัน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 สู้นะแต่มันก็หนีอ่ะ ไม่โหดเหมือนพ่อแม่ เฮ้ยเอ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 ้ย เอ้ยเอ้ย ทำอะไร ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรทำอะไรสะกิดแค่สะกิด แต่มันจะพังแล้วนี่ เนี่ยอย่าเจอโปรโตเซราทอป อีกนะ เสีย เนี่ย แม่เนี่ย แม่ไม่ดูแลลูกเลย ปล่อยให้มนุษย์แกล้งลูกได้ ดูดิ ลูกก็จะ อย่ามาเสียใจตอนหลัง ดูดิ นี่เลือดเยอะมากเลยเนี่ย เลือดเยอะกว่าพ่อแม่อีกมั้ง ดูดิจะพังแล้ว อาวุธจะพังแล้ว ครับไงวะจำจำไม่ได้ละ เนี่ยไอเนี่ย ชึบ มันคราฟไงวะ แพงไหมอ่ะ มันแพงไหม อยู่ไหนวะ ไม่เห็นว่ะ แต่เราต้อง ถ้าเราจะคราฟอะไรอื่นๆเนี่ย โอ้ เสียดาย มีบูมแมลงด้วย เสียดายที่ทิ้งไอ้ นี่ไปวะ แล้วไอ้นั่นมันทำคราฟยังไง ที่เหลือคือ อันนี้คือคราฟได้ใช่ไหม ที่เหลือคือคราฟไม่ได้ใช่ไหมยอด งั้นเดี๋ยวค่อยไปเอาใหม่แล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปเอาใหม่ในช่อง เก็บของของ มาดิ อยากแค้นว่ะ ว่า ไปเลยดีกว่า แก้แค้น นี่ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เราต้องการ ไอ้เราต้องการแก้แค้น ไอ้อะไรนะ นี่ไงมันอยู่นู่นไงมันอยู่นู่นไง มันเห็นเราแล้วใช่ไหม อ่าอ่าอ่าแก้แค้นแค่นี้ก็พอละผมไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้ว see you again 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 ไอ้นี่ก็ด้วย see you again อืมพระจันทร์เริ่มขึ้นแล้ว ต้องออกให้จาก ออกจากช้างนี้ก่อน ถึงจะนอนได้ เยี่ยมนอนได้แล้ว จึ๊บ ปึ๊บ เยี่ยมไปแล้วละ ไปแล้วละไปแล้วละอย่าอย่ามัวแต่มือลอย ยอดเลย ต้องใครที่ยังไม่ดูคลิปนั้นไปดูนะครับ วิ่งเร็วมากแถมดู อือหือ หลอดเลือดเต็มนะครับ ลดเหลือ หนึ่ง หลอดกับ ว้าวยูทาแรปเตอร์ ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยูทาแรปเตอร์ อะไรแรปเตอร์จำไม่ได้ละ ใช่ไม่ใช่ยูทาแรปเตอร์แน่นอน แม่งเอ้ย ไม่น่ายุ่งเลยว่ะไม่น่ายุ่งเลย นี่ไงไม่ใช่ยูทาแรปเตอร์ ใจกันแรปเตอร์มั้ง ใจกันแปลว่าตัวใหญ่ raptor ถ้าจำไม่ผิดนะแม่งเอ้ยเสียงร้องเหมือนจำพวก raptor มากเลย อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ อ่ะฮะอ่ะฮะ วันนี้เราได้พบเจอ ไดโนเสาร์ตัวใหม่ๆเยอะ เยอะมากเลย เรายังไม่เจออโลซอรัสเลยนะ อโลซอรัสมันอยู่แถวๆ biome plains มั้ง ซึ่งเราเจอแต่ plain หิมะ ไม่ใช่ภูเขาภูเขาหิมะ เย้ เราออกจาก เราออกจากไอ้ ไทกะแล้วหิมะได้แล้ว อิสระ เย้เฮ้เฮ้ โอเค มา มาดูกันว่าเราจะเจอไดโนเสาร์แบบไหน คันบ้าง เสียงอะไร เสียง ลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีเลยว่ะ เราไป เราไปหิมะก่อน เราไปหิมะก่อน มันอยู่แถวๆนี้แน่เลย นี่ไงว่าละ สีไม่กลมกลมกลืนว่ะกลมกลืนว่ะ อีโอเค มา แล้วก็ทีนี้ อยู่แถวๆนี้เป้า ไม่อยู่ ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ โอเคโอเคแล้วน่าจะผ่านแล้วล่ะ แต่อย่าไว้วางใจมากเกินไป มันอาจจะ อาจจะเอ่อ เอ่อ เรียกว่าอะไรนะหนีจระ หนีฉลามเจอจระเข้เอ้ยไม่ใช่ หนี เสือปักจระเข้โอเคหนีเสือปากจจระเข้ เป็นไปได้เป็นไปได้ ฉะนั้น อย่าไว้วางใจมาก ไป แถวๆเนี้ยแหละ น่าจะ น่าจะเจอไบโอมเพลนนะ อ่านี่ไงนี่ไง หลังเขาที่บอก เฮ้ย ตอนนี้เริ่มหลอนแล้ว ถ้ามันมีไดโนเสาร์อยู่แถวๆนี้นะ game over เลย เอ้ย จึ๊บ จึ๊บ โอเคนี่แค่ไปกี่นาทีละเก้านาทีละ เร็ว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  ขึ้นบกก่อนขึ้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 นจากน้ำโอเค ไป ไป ไปต่อไปต่อไปต่อ อ่าฮะโอเค อู้สวัสดี มันกินกระดูกไดโนเสาร์ไหมเนี่ย มันกินไหมเนี่ยมันกินกระดูกไดโนเสาร์ไหม ไม่กิน กินแต่กระดูกธรรมดาใช่ไหม โอ้เยี่ยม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  ไปไปไปกันมาน้อย มาน้อยมานี่ อย่าตายนะ ผมว่าการผจญภัยนี้มันเสี่ยงเกินไปว่ะ เสี่ยงหมาตายเนี่ยแหละ เออ อืม มาเร็ว ไปไหนเนี่ยโอ้ยอยู่นี่โถ่ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ไปอมเพนเอ้ย แถวๆนี้มันไม่มีไดโนเสาร์หรอก ตรงๆเพราะว่าที่สปอนมันน้อยไง มันต้องที่สปอนมันใหญ่ๆ แต่ระวัง ต้องระวังอย่างหนึ่ง บั๊ก ไปเจอแล้วบั๊กหนึ่งอ้าวแล้วหมาน้อยจะข้ามได้ไหมเนี่ย วาร์ปมาได้แหละ วาร์ปมาได้แหละ วาร์ปมาได้ใช่ไหม อ่ามันตามเราอยู่ ตามเราอยู่มันตามเราอยู่ วาร์ปได้ไหมไม่ได้ นี่ไงไปอมเพน เอออ๋อโอเคไป สะบัดสะบัดขนย่างสะบัดขนย่าง โถ่เอ้ยอยากให้สะบัดขนอะ โอเคโอ๊ยขอโทษเพื่อน มานี่มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้ตายละ ฉันไม่ต้องการม้า จะไม่อยากผูกพัน อะไรมาก ไม่งั้น ถ้ามันตายเนี่ยมัน จะเสียใจมาขึ้นไป ขึ้นไปแต่แถวนี้น่าจะมีไดโนเสาร์สักสองสามตัว ถ้ามันสปอนนะถ้ามันสปอนนะมันควรจะสปอนแถวๆนี้ปะ ไอ้นี่ยังสปอนเลยเหรอ มาเร็วมาเร็วมาเร็วแถวแถวนี้มั้ง แถวแถวนี้แถวแถวนี้แถวแถวนี้อ่าใช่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  ใช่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  พื้นที่ของ หนึ่งจุดสิบแปด นั่นเอง ที่ของ หนึ่งจุดสิบแปด มันจะเป็นเนินเขาอย่างเงี้ยแหละ แต่สามก็สปอน สปอนบางทีก็ติดบั๊กบ้าง เนี่ยเป็นเงี้ยโอ้ อ่าฮะแล้วก็มามามา แถวแถวนี้น่าจะมีแถวแถวนี้แถวแถวนี้แถวแถวนี้เจอไหมเจอไหมเจอไหม อ่า ลอง อืม อืมคำฉัน โหลดสิ แม่งตรงนี้เป็นทะเลว่ะ ไม่น่าเลยเอากลับมากลับมากลับมา ต้องอยู่แถวๆนี้แหละ วันตายละ เจ้าวัวเอ้ย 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 อยาอยาอยากลับมานั่งก่อนไอ้เชี่ย เชี่ยเชี่ยเฮ้ย กูว่าไม่รอดว่ะหมากูจะไม่รอด <laughs> เอารอด เกิน เกินลงน้ำมาลงน้ำมา ลงน้ำมาลงน้ำมา เอาตอนนี้ โอเค โอเคมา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 ต่อไป อยู่ไหนวะ เชี่ย เออเออหมาน้อย มาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิ มาดิ hitbox hitbox มันทะลุน้ำได้นี่หว่า ลืมเลยลืมเลยลืมเลย ลืมเลยลืมเลยโอ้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 ย มานี่ก่อนมานี่ก่อน อย่าไปทะเลาะกับมันเอ้ย กูไม่รอดอ่ะ ไม่ เออนั่นแหละ นั่นแหละหมาน้อยเออ แรงกัดมันเท่าไหร่วะ กี่ damage ชิ ชิ สวยแล้วกู เออมามาก่อนมาก่อนหมาน้อยมาก่อนมาก่อนมามาที่นี่ก่อน เออ ปิ้ว ไม่โดนปิ้วอ่ะโดนแล้ว อ่ะอ่ะเสีย โอ้ตายแล้ว มันจะล่อกูอย่างเดียวก็ดีแล้วแหละมันไม่ล่อมันไม่มันไม่เอาหมาน้อย เชี่ย ผมว่าผมตายครับ ถ้าโดนกัดทีนึงเนี่ยผมตายแน่นอน เพราะดูจาก ท่าทางแล้ว มันกัด มันกัดแรงโคตร ไม่ใช่แรงธรรมดานะครับมันกัดแรงโคตรเลย เชี่ย สองตัว ตาย มาน้อยมาน้อย ตกใจหมดโอ้โหสปอนสามตัวนี่คือตัวแรกใช่ไหม ไอเนี่ยตัวแรก ไม่เห็นก่อน ไปแล้วแล้วแล้ววิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่งก่อนวิ่งก่อนให้เอ้ยเอ้ยหมาน้อยหมาน้อย มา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  มานอนก่อนนอนก่อนตอนนี้ คือว่าเอ่อสุดยอดเลยเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นไหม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  เห็นไหมเห็นไหมมาเร็วโคตร และอย่าง มันวิ่งเร็วเลยนะ เจ้าวัวเอ้ยสมชื่อวัว เท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบหกนาทีแล้ว มานี่มาน้อย มานี่มานี่ ตั้งชื่อมาว่าอะไร ไอ้เก่งแล้วกัน เอ้ยมานี่ไอ้เก่ง ที่ มันเก่งเพราะว่าไม่โดน ไอ้เจ้าวัวกัด ก็เลยเจ้าชื่อ เจ้าเก่งไอ้เก่ง <laughs> โอเค อ่าซึ่งมันตามเราไหม ตามมาไหม ว่าเขา ว่าผมพิชิตมันไม่ได้ว่ะ ฆ่ามันไม่ได้ แต่แมมมอสเราฆ่าได้แล้วนะแต่ใช้เวลานานอ่ะ ก็เห็นเห็นกันอยู่ ไดโนเสาร์ตัวไหน ไดโนเสาร์ตัวไหนที่กัดแรงที่สุด ถ้ากัดแรงจนตายเลยเนี่ย จนกินแอปเปิลทอง enchant แล้วตายเนี่ย เดี๋ยวต้องไปลองดู อ้าวอะโลซอรัสสามตัว คิดได้ไงเนี่ย มันเห็นด้วย เห็นด้วย จิต มันมีจิตสังหารนะสวยละสวยละ มึงล่อหมาให้กูแน่นอน ไม่ ไอ้เก่ง โอ้ย มันไม่ มันไม่ทำอะไรไอ้เก่ง ดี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  โอ้โห โอเค อ๋อ โอเค เราเป็นว่าสำหรับ ยัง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 ปิดคลิปไม่ได้ ปิดคลิปไม่ได้ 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 เร็ว มานี่ มานี่ ฉันปิดคลิป ปิดคลิปไม่ ปิดคลิปไม่ได้ มันมีอะโลซอรัสตรงนี้โจมตีอ้าวสวัสดี วันนี้เจอผึ้งเยอะจังอะ มาเร็ว อย่า อย่าหนีเสือปากจระเข้นะ แมวแมวแมว อ๋อฮะ อ๋อฮะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ อ่า บ๊ายบาย สวัสดีครับ เครื่องร้อนละ